มาเค้กกินข้าว
ขอพงเดี๋ยวสลูก
ขอผมกินข้าว
ไปแล้วเทปไปล้างมือเลย
น้ำตาลด้วยจ้ะ
ไปกับพี่นายแล้ว
โยทางเลยอีแม่อยู่ทางเลย เยอะหนังอะไร
มีลูกข้าวนะ น้ำมากินข้าวไหมลูก มากินบ่ เป็นเบอร์ ของอาหารไม่ได้ป้าลูกบ่
เราได้ด้วยไหม
ข้าวเหลาก็ได้ได้อายเลย
มาเด้อค่ะกินข้าว
คือหลานเยอะ บ่ได้เอาแล้วค่ะ
มากินข้าว
มากินข้าวแล้วกันเด้อ
ยกกันยับมาทางสีเขาพงเด้
ห่างลงมา
โทรศัพท์เลย
แล้วอันนี้ว่า50 บาท
อ๋อบอกเงินทอนนะ
อ๋อใช่ละหา
โอ้ยแท้บอก
40 บาท ทอน 90 บาท
เงินแบบนั้น
เงินพวกเขาค่ะ เลยซื้อ
เงินบักต่ำนั่นแหละเป็น 40 บาท
แกงอะไรนี่นะยาย
ไก่
แกงไก่เหรอ
บอก
แกงไก่ไก่หวายไก่หวายข้าวตับ
ที่เลยหวานเลย
หรือ เป็นยามันอ่ะ
อันนี้มากินข้าว
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับผม สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านเนาะ ตอนนี้ก็ได้บรรยากาศนะการทานข้าวน้ำเดียว
สนุกน้ำเฮาอยู่
มาครับมาครับ
พี่เพิ่มมันจะกินข้าวเพราะ
เฮ็ดเนี่ยหัวนี่ก็คือยายละนะฮะมาเทนยายโจ้เนาะ
ยายละยายโจ้นะ
มาระโบเด้อกินข้าวเด้อ
ลูกมีงบประมาณไทยนี่เอง
เนาะ ช่วงบ่าย ก็เด็กตรงนั้นก็มาก่อนให้มันเสร็จ
พ่อ พ่อ พ่อจ๋อย
ฮะ
ไปที่จานน้องปอน
ไม่ใช่
น้องปอนพอได้ไปอัน ช้อปปิ้ง
ไม่ได้เลย
โอ้ช้อปปิ้งใส่ใบไม้ช้อปปิ้ง
คือขาดใส่ใบไม้ช้อปปิ้ง
เอามาจับให้เลย
คือเป็นจะเด็ดไป
ที่เอาไปไว้กลาง
ไม่หน่อย
โลนึงอ่ะ
ช้อปปิ้งครับใส่ใบไม้ช้อปปิ้งก็ช้อปปิ้งไปเลย
เพิ่งจะเคยได้ยินอยู่แล้วใส่ใบไม้ช้อปปิ้ง
ของปอนมันช้อปปิ้ง ตลาดเสื้อผ้า
อืม
ที่สกลนคร
อืม
แม่เลยบอกว่าอยากไป เขาเมือง
ไปก็เสียเงิน
แล้วเงิน
เงินไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหนังสือนี่
เรือ
หาคู่มือหาอย่างลูกเลี้ยง
เอาบ่ได้ให้รางวัลเจ้าของเลยบอก
อืม
ข้อยอยากไปอยู่นะ
อยากไป
อย่าลูกมันโทก
เอาโชค รวยไปเลยเอาเงินไปเลย
พ่อแม่มันโทกก็สร้างมัน พอแต่ลูกเขาจะโทก
เขาบ่มีลูกเขาเลยสำบาย เข้าใจค่ะ
จากวันเสาร์ยังอาทิตย์
เนาะพี่น้อง
แม่เห็นคลิปน้องบอลแจ้งมาไปช้อปปิ้งนะ
อืม อิจฉาเลย
ชอบเพื่อนเด้อก่อนเด้อ
แม่ก็จะไปจ้อยจ้อย
ไปที่หยัง
ขนาดตลาดคลองถมก็ยังบ่ได้มีวันที่ได้ไป มาภาษาอีหยัง
มื่อนี้บ่ แม่ก็ไปนะ
ฮะ
ไป
น้องปอนนะบอก น้องไปช้อปปิ้งเมืองสกลนะบอก
อ๋อ
บอกให้แม่ไป
เมื่อยี่สิบ เมื่อ20 นาทีที่แล้ว
เขาบอกว่าตลาดคลองถมตะแลง
หาคลองถมมันตอนแรง
ก็ไป เดี๋ยวไป
ไปโลดไปกับไอ้แม่
ไอ้แม่ก็อยากไปตลาดเหรอ
นะ
ไหนให้มันให้บ่ได้ยิน
หัวเราจริงๆนะ
มันย่างให้ไม่อุ่น
โอ้พี่น้อง
โจ้
มาแล้วมาแล้วอะไรเนาะมีอะไร
อะไรมาส่งอ่ะ
เคอรี่หรือเปล่า
มีอย่างมาส่ง
มาส่งของอีกแล้วนะ FC
ส่งของอีกแล้วนะครับ FC
ของเฟซอะ ของเฟซหรือเปล่า
คุณนานนท์ ของน้องเค้ก
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบ channel
ของฝากสั่ง
อืม นี่ค่ะ
ของฝากสั่งบอก
เขาฝากสั่ง
อืม
เอาโทรศัพท์ผมสร้างนะครับ
เขาฝากสั่งมาแม่ของฝากสั่งนะฮะ FC นึกว่าของฝากสั่ง เขาฝากสั่ง
ของ เออ
มีอย่าดื้อ
มากินข้าว
ไปไหนมาไหนมากินข้าวผมไป
มากินข้าวแล้ว
แล้วมา
มันว่ามีสัญญาณเขาเลยติดต่อยากอันนี้เขาเคยมาส่งนะเนี่ย
อืม
มันเขาเลยอ๋อ ตอนแรกเราก็ลองตั้งเบิ่งดูโทรศัพท์เขานะครับมันเขามาส่งในบ้านของเขา
ไปล้างมือเด้อจะกินข้าวแล้ว
อืม
มันมีรถส่ง พัสดุหลายหลายเดี๋ยวนี้
ไปล้างมือ
ไม่รู้หรอ
เนาะเฮาเนี่ยก็ส่งไปได้เนาะยานมันดีเนาะ มันได้รถเนาะ
อืม อืม
ไปต่อเขาเลย
แม่บอกว่าตอนนี้จะไปส่ง ที่ไปตลาดยังไม่ได้ไปมาไอ้เผือ
เวลาพูดถึง
ขับรถไม่เป็นเนาะ
มันหลายคัน
ไม่สิพาไปอยู่
เท้าเจ้าสิพาไปบ่อเท้าไหน ออกตอนไหนวะหมอวะ
เรื่องสะออนพระภาพก็บ่ได้ไป
บ่ปากเลย นั่นยังบ่ปากเลย
คนขี้ที
ยังก็ออก
บ่บอกว่าคนขี้ที
มันคือดีบ่ล่ะ
จะไม่กินข้าวครับ
พอตอนนี้ผัวเขาไปได้ขี้ที
อิ่มที่บ่ เดี๋ยว
บ่
จะกินน้ำปลา
กินหวาย
เนาะพี่น้อง ไม่กินข้าวน้ำเดียวครับ บอกพื้นเพื่อนบอกพื้นพื้นนี่อยู่พี่น้องเอ้ย
ไม่ได้ว่าเพื่อน
บอยแววพื้นบ่
อืม
ว่าเขาไปเที่ยวเขาไปช้อปปิ้ง
เอาบ่ได้เอาพื้นเนาะ
เนาะเม
อืม
อืม
ว่าพื้นเขาไม่ได้ว่าจังซี่ ถ้าว่าพื้นนะไม่ได้ออกดังทั่วโลกว่าพื้นนะเขาซุบซิบกัน เขาซีมนะแม่พ่อ ถ้าเขาจะซีมบ่
ซอบซอบแซบแซบ
อืม
เก็บเงินไว้ให้ลูกเรียนหนังสือผม
แม่นอืม
เออเขาคอยตายไปเจ้าจะไปปอนเงินใส่ปากเลย ไปปอนเงินใส่ถุงจะไปโจกเอาเด้อ
ไปวัดหาอีกลูก
เออ เนอะลุลา
เออเอาไปเที่ยวดิ
อืม
เที่ยวไม่ได้
เวลาไป ภาษาไปหากวัดใครที่ไหนก่อน
อืม
เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ
แม
อ่า
่ พี่โพอ่ะพี่โพมาเสริมอีกอืม
เอาคืนเขาเลยแลบดินใจ
อันตอนมีชีวิตก็ใส่โลดแม่นบ่โพ เฮ้ยโพเขาขาง ถึกใจ
ผู้ใดก็อยากไปเฮ็ดก่อนย่านบ่ได้
นั่น
นั่น
นั่นสมน้ำหนา
เล่าเขาแบบว่า
อืม
ฮัดซิวเลยบัดนี้
อืม
อืม เป็นจังได
พี่น้อง อันพี่น้องเขาคางผมน่ะกดหนึ่งมากกดหัวใจมาเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ
ท่านผู้ใดเข้าข้างแม่นะคะ ยกมือสองนิ้วมาได้อพี่น้องเด้อ
เอาแล้ว
เดี๋ยวมีการประท้วงพี่น้องม้วนแล้วล่ะขึ้นเลยกันขึ้นมาละ โบนัสโบนึกบ่เคยเห็นจะเป็นจังไหนโบนัส
อย่าว่ารู้ได้โบนัสโบนัส
บ่ จ้างก็บ่ได้
ว่าไป
มันไหลมาใส่แม่มาต่อยดิสิ
ว่าอะไรก็เป็นบทน้ำลายสิ
โอ้ยได้ก็เพราะว่าดอก มันบ่ได้เลยเนาะ
นะว่าเปลืองน้ำลาย
จะสิว่าเฮ็ดหยังเนาะ
เออ
มื้อนั้นลูกคือเอามาปอกกินอยู่นะมานัดกะหลาย
โบนัสโบเมนหมักนัด
กินตัวนั้นก่อนโบนัสมันก็ยามันเขาจะเอามักนัด
ไหนเอาผู้สาวไปถิ่มเลยนะเลย
ไม่เห็นไหม
ทีนี้ประมาณนี้แหละครับ โอ้ต่อกันนะครับ พี่น้องสวัสดีครับ
อยากได้โบนัสโบแมนอยากได้หมักนัด
โบมันบ่ได้แล้ว